ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นงานเต้นรำ ฝันเห็นงานเต้นรำแปลว่าอะไร วันนี้เราจะใช้ไพ่ทาโร่นะคะ ในการเปิดทำนายดวง ฝันเห็นงานเต้นรำ เฮอร์คิวลิส กับ วัว สองไม้ สี่เหรียญ สองถ้วย ฝัน ว่าตัวเองไปงานเต้นรำเนี่ย ท่านจะสมหวังในความรักนะ สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย ท่านจะมีคนมาหลงรัก มีคนมาแบบ ชอบท่านน่ะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ย ให้ระวังนะ ให้ระวังปัญหาเมียน้อย ผัวน้อย ให้ระวังปัญหาเมียน้อยกับผัวน้อยนะคะ สำหรับท่านที่แต่งงานแล้วให้ระวังปัญหาเมียน้อย ผัวน้อย สาวโสดหนุ่มโสดจะได้เจอเนื้อคู่ค่ะ ท่านจะสามารถทำงานเก็บเงินได้ ท่านมีดวงที่จะได้เงินจากคนต่างชาติต่างภาษา มีเกณฑ์ได้เงินจากคนต่างชาติ มีดวงในการเรียนต่อในระดับที่มันสูงขึ้น ช่วงนี้ท่านน่ะ มีคู่แข่งในสายงาน เป็นช่วงที่ท่านน่ะจะต้องใช้ความอดทนอย่างมาก คือมันมีคนน่ะมาทำให้ท่านโกรธ ท่านจะต้องใช้ความอดทนอย่างมากในการควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะคะ เลขนำโชค หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งค่ะ